กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสาน โดยกระผมทิดแดงคนไข้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับข้อมูลแนวทางเรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจต่างๆจากหลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา เฮาก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกันและกันเด้อ พอกันคลิปนี้ สิบสองนาฬิกาพอดีพอดีนะครับบรรยากาศย่ามเที่ยงตรงของวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเมื่อวันวันที่หนึ่งพี่น้องครับผ่านพ้นไปแล้วล่ะ สำหรับการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ผลก็คือ นะครับพี่น้องครับเลขสองนี่โอ้ยขยันแห้งเนาะ นะครับสองห้าสองกับสองสอง พี่น้องครับแสดงความยินดีกับ ผู้โชคผู้หมานนะครับให้กำลังใจกับผู้ผิดหวังพลาดหวังเด้อ แต่อยู่ใดสัญจรนี่คนก็เว้าพื้นว่าซั่นเนาะเขาจะว่าคันเบาได้นี่ให้เบาว่าซั่นมันเป็นทั่วทีบเด้ เออแล้วก็ล่าสุดนี่ผลการออกรางวัลก็แห้งมาตอกย้ำให้คนเว้าพื้นตืมนั่นนะ คือมันสิแม่นความเขาเจ้าสาเขาเจ้าลืออีหลีบ่ซั่นเด้ นะครับ ข้อมูลแนวทาง หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นก็มากับเขาเลยพี่น้องเจ๊หมวยนี่เพิ่นแตกสามตัวเพิ่นในงวดนึงหั่น นะครับทิดแดงก็เลยรวบรวมมาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อให้ใส่เป็นฐานข้อมูลเนาะสำหรับงวดนี้ นะครับพี่น้องครับ เลขดับปู่สารคามนี่ก็เอาอยู่เด้อนะครับดับบนดับล่างเพิ่นเอาอยู่นะครับปู่เพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับ เอามาสู่เบิ่งในนี่ล่ะนะครับเอา เป็นการทำนายตัวเลขและผลของการ ทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจ๊หมวยงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ เด่นสองนะครับเพิ่นจับหาสองสองเนาะคำแม่นตัดสองตัวนี้ก็ได้บนได้ล่างนำได้นี่เนาะนะครับเจ๊หมวยนะครับวันนี้เจเพิ่นแบ่งปันมาและเด้อ เพิ่นว่าทิดแดงฝ่าวลงให้เจในเด้อว่าซั่นเขาเจ้าว่าเจลอกเขาว่าซั่นเอาอีกละซั่นดอก ก็เลยว่าครับเดี๋ยวผมสิฝ่าวลงก็เลยว่า ครับ เลขติดบนเพิ่นนี่สองนะครับมาสี่ตัวเลยพี่น้องเด้อเจ๊หมวยนะครับโอ้ยขยันคักเนาะ แล้วก็เลขล่างเพิ่นนี่ก็วิ่งสองพี่น้องครับเพิ่นจับสองศูนย์ สองสาม สองสี่นะครับ เพิ่นจำให้ซ้ำนี่แต่ว่าคันโดดคือที่เจแล้วจับมานี่ครับ สองสองก็สิมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขล่างเพิ่นงวดก่อนเพิ่นก็สามเจ็ดได้เลขล่างเจหมวยเนาะ นะครับ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์พี่น้องครับตัวเดียวนี่หา เพิ่นจับให้หาสองตรงๆพี่น้องผมอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ นะครับเกือบแม่นเพิ่นแตกสามตัวได้พี่น้องสามตัวเพิ่นสามหาสอง เลขออกสองหาสอง ปาทิโทนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาซ้ำนี่นะครับอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ เอาคันแม่นคำนวณแล้วจังไดนี่ขอในเด้ออาจารย์ครับขอฝากพี่ตอนน้องเขาแน่นะครับ แต่ว่าทิดแดงพิมพ์ไลน์ไปขอเล่าเพิ่นเพิ่นคือบ่อ่านเนาะจังได๋ แอด บี บี พี่น้องครับ สูตรเดินดีของเพิ่นนี่สี่งวดติดพี่น้องมีสองสูตร สูตรพิเศษเนี่ย สองห้าห้าสองนะครับ ชุดเต็มเพิ่นสิบห้าหางพี่น้อง แล้วก็อีกสูตรหนึ่งในสูตรที่หกนี่นะครับเดินดีสี่งวดติดพี่น้องครับ สองห้าห้าสองเนี่ย แอด บี บี เพิ่นก็แบ่งปันมาเฉพาะสูตรที่มาที่เข้าสูตรที่บ่เข้าเนี่ยเพิ่นก็บ่เว้าสู่ฟัง นะครับ และก็ตามมาด้วยอาจารย์ธนาชัยพี่น้องผม เพิ่นให้เลขมาสามหางเนาะสี่สอง สี่ห้ากับห้าสอง ห้าสองมาตรงๆเลขทั้งเทิงพี่น้องครับ อาจารย์ธนาชัย นะครับงวดนี้ขอในเด้ออาจารย์นะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องเฮาเนาะ เลขหน่อยหางแข็งๆจังซี่โอ้ยนะครับ พิจารณาง่ายเด้ แล้วก็พี่สาวน้องบัวนะครับพี่น้องครับสองห้าห้าสองคันเพิ่นบ่หามนี่ ย่านแตกสามตัวอยู่นะครับพี่สาวน้องบัวนี่ก็ได้ คือจังเพื่อนบ้านเพิ่นมือ ว่านเนาะหลังเลขใหญ่ออกแล้วนั่นก็โอ้นะครับแตกสี่ตัวพี่น้อง แตกสองตัวบนล่างแตกสามตัว คันแม่นจับสี่ตัวนี่ก็แตกสี่ตัวนำทิดแดงลืมจับสี่ตัว นะครับเดี๋ยวสิได้ เฮ็ดเป็นสี่ตัวให้พี่น้องเบิ่งอยู่เพราะว่าเอื้อยแล้วใส่ใบหนีบ เป็นเพื่อนบ้านไปจนกระทั่งว่าเลขใหญ่ออกแล้วจังซี่แหม มันก็สิพิจารณาง่ายจังซี่นะเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนทิดแดงก็เอามาเปลี่ยนตั้งแต่วันที่จังซี่แหม นะครับเพิ่นว่าคันเพิ่นแหกให้งวดแรกจังซี่แล้วโอ้ยทิดแดงไอ้งวดถัดไปนี่ บอกพี่น้องเพิ่นจับตาได้ดีว่าซั่นเพื่อนบ้านของพี่สาวน้องบัวนะครับพี่น้องจับตาเด้อนะครับจอบซ่อมนะครับ ลุงชนแดนนะครับงวดที่ผ่านมาก็หาสองตรงๆเด้อลุงชนแดนสองงวดต่อเนื่องแล้วนะครับ เพิ่นสีแบ่งปันมามือเลขออกนะครับลุงชนแดนยามมื้อเช้าเนาะบังเอิญว่างวดที่ผ่านมานั่นทิดแดงกัด รวบรวมเว้าสู่พี่น้องฟังแต่เช้าแล้วก็ออกไปทำธุระซะเลยนะครับลุงเพิ่นส่งมาทีหลังก็เลยสวยเติบนะครับจังได้เว้าสู่กันฟัง อาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่ก็สุดยอดพี่น้องครับเนี่ยตัวเดียวบนล่างเพิ่นสองเนาะ ป๊าดคุ้มค่าคักอาจารย์เว้ย แต่ว่าสี่โตสี่แต้มเนาะนะครับสองเพิ่นนะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศพี่น้องครับ แล้วก็เลขวิ่งสูตรเก่าเพิ่นนี่ไหมพี่น้อง ครับหามาเด้อหาสองนะครับเลขวิ่งสูตรเก่า เลขวิ่งนี่อาจารย์เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเดี๋ยวสีเอาสู่เบิ่งในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ อาจารย์หนุ่มเมืองยศ เลขปูนาคของแม่มุกดาหารพี่น้องผม ตัดสองตัวนี่หาสองได้อยู่เด้อนะครับเพราะว่าที่แม่เพิ่นว่างนี่แม่เพิ่นพิจารณาเองนี่เพิ่นก็ตัดนะครับเนี่ยตัดสี่ศูนย์ตัดหกสี่ตัดศูนย์แปดจังซี่แม่เพิ่นสิตัดเบิดนะครับ เพิ่นก็สิบอก เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ให้ตัดเด้อคันขึ้นมักคันบ่มักก็ผ่านจังซี่แม่ แล้วก็เลขแม่นางนอนนี่ก็ตัดก็ สี่ตัวนี่ก็ถือว่ามาถือว่าเข้าหาสองนะครับ วิ่งยี่สิบปีเซียนปูบางสะพานหน่อยนะครับเพิ่นจับให้หาสองเข่าเด้อนะครับพี่น้องนี่หาสองเนาะ วิ่งห้านะครับงวดก่อนพุ่นกับหนึ่งกับสามเลขวิ่งเพิ่นก็ย้ายกันอยู่ หนึ่งอยู่ข้างบนหนึ่งสี่ห้าสามอยู่ข้างล่างสามเจ็ดนะครับเส้นปูบางสะพานหน่อยพี่น้องครับ อาจารย์สังวานนะครับชุดสองตัวบนเพิ่นในสองห้าห้าสองนี่มานะครับนี่ อันนี้เป็นชุดสองตัวบนเพิ่น ส่วนใบนี่เป็นคู่ตัวบนเพิ่นนะครับสองห้าห้าสองนะครับนี่ คู่ตัวเนาะนะครับสองตัวสามตัวมาสองตัวนี่ถือว่ามาถือว่าเข่านะครับ พอสีเกตพี่น้องครับชุดเต็มเพิ่นเด้อหาสองพี่น้องหาสองตรงๆนะครับพอสีเกต นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ตัดนะครับหาสองก็ติดในชุดตัดน้ำพี่น้องผมนะครับเนี่ย พอสีเกตเนาะนะครับ เกือบแม่นเพิ่นแตกสามตัวในงวดที่ผ่านมาพอสีเกต นี่ เพิ่นให้เป็นหนึ่งหาหนึ่งนะครับโอ้ยเพิ่นว่างหลักว่างตำแหน่งในถือเป๊ะเลยเด้ตำแหน่งเลขหามเนาะ นะครับ เกือบแม่นแตกสามตัวเนาะพี่น้องครับเลขออกสองหาสองซะเด้ ของพอสีเกียรตินะครับวันนี้ไขมันคำนวณแล้วจังใดนี่ส่งข่าวในเด้อพอ อาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะครับเลขออกแล้วเพิ่นก็โทรหาทิดแดงเพิ่นว่าโอ้ยทิดแดงเอ้ย ข่อยจุกแห้งว่าซั่นว่าเพิ่นทื่นเสว่าซั่นสองสี่สอง นะครับ เลขออกสองหาสองเพิ่นว่ามันมีหากับสี่ ผมก็เลยหยิบเอาสี่มาบอกสู่พี่น้องฟังเพิ่นว่าแต่ว่าตัวผมก็ได้กันหาไว้อยู่ดอกว่าซั่น เพิ่นบ่ได้หยิบเอาหาเพิ่นหยิบเอาแต่สี่นะครับนี่มีหากับสี่นี่เพิ่นเอาสี่นั่นนะ วันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วเด้อนะครับพี่น้องครับอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะครับเลขดับเพิ่นก็เอาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่อิงติ่งว่าซั่นต่อไปนะครับงวดนี้ แม่กุมภาวานะครับสิบห้าชุดบนลางเพิ่นสองสองมาเป็นเลขลางเด้อ นะครับ หวยคนหน้ากลางพี่น้องครับห้าสองตรงๆนะครับหวยคนหน้ากลางเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่หามในย่านแตกสามตัวอยู่นะครับเพราะว่า แปดห้าสองนี่ก็งามเด้ หนึ่งห้าสองนี่ก็ว่ามันงามเติบอยู่คือกันนะครับนี่ก็ได้นะครับหวยคนหน้ากลาง คนสกลเด้อจ้านะครับพี่น้องครับสองห้าห้าสองนี่มาเด้อนะครับคนสกลเด้อจ้า ปฏิทินนำโชคนะครับข้ามากับพระ หลวงพ่อเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาหาสองตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับปฏิทินนี้นะครับวันนี้ขอได้เด้อหลวงพ่อครับ ส่งให้ทิดแดงแน่นะครับสิได้เอาสู่พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้องกราบขอบคุณหลายๆแล้วก็ เลขวิ่งของแอดพันพี่น้องครับสองกับสี่ สองมาสี่โตเด้อนะครับมาทั้งทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนาะ นะครับ กลุ่มค่าเลยว่าซั่นเถาะ เอาบัดที่นี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเลขดับนะครับเลขดับ ปู่สารคามพี่น้องผมนะครับเพิ่นดับอยู่เด้อนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นเพิ่นลืมข้าวเพิ่นเอาสูตรเก่ามานะครับเอาพื้นเลขดับปู่สารคามสูตรเก่านั่น ทิดแดงมีแนวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังเด้อนะครับโอ้ยน่าสนใจเด้ นะครับโอ้สะดอกเดี๋ยวเฮามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ดับบนงวดนี้นะครับสูตรนี้สูตรบ่หลุดนะครับ หกเจ็ด เจ็ดแปด แปดเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม สามสี่ สี่ห้าและก็ห้าหก นะครับ ที่ผ่านมานี่บ่หลุดเด้อนะครับสูตรนี้นะครับ วันนี้ก็มั่นใจคือเก่านะครับว่า สิเอาอยู่ว่าซั่นเถาะนะครับเลขดับปู่สารคามข้างบน แล้วกาถัดมานี่เป็นดับล่างพี่น้องนะครับสามห้า สี่หก ห้าเจ็ด หกแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสาม แล้วก็สองสี่นะครับพี่น้องครับอันนี้คือ ดับล่างเพิ่นนะครับ เอาเพิ่นเลขดับนี่ก็โอ้เนาะนะครับเอากับพี่น้องกับพิจารณาก่อนนำไปใส่เด้อนะครับ ย้ำว่าเป็นการ ทำนายตัวเลขนะครับการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหลายๆ นะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้เนาะนะครับ เอาพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ